สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราอยู่ที่โรงเรียนบดินทร์เดชาสิงห์สิงหาเสนีนะคะกับงานกิจกรรมมหกรรมกีฬานิลุบลเกมครั้งที่ สี่สิบสาม นะคะซึ่งมีผู้ใหญ่ใจดีเข้ามาร่วมเป็นสปอนเซอร์ให้กับพวกเราในครั้งนี้นะคะ สายชั้นแรกนะคะระดับแรกระดับม หนึ่ง นะคะเราจะไปดูกันว่าสนับสนุนอะไรกันบ้างนะคะซึ่งมีอาหารมากมายทั้งน้ำหวานนะคะน้ำชาน้ำองุ่นน้ำส้มนะส้มตำนะคะข้าวเหนียวไก่ย่างขนมขบเคี้ยวช็อกโกแลตโดนัทเยลลี่แล้วก็ผลไม้รวมของทอดขนมจีบมาม่าคอนเน็กเฟรนช์ฟรายนักเก็ตไก่ป๊อปโอ้เยอะมากๆและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งระดับนะคะระดับม หนึ่ง นะคะเป็นผู้ใหญ่ใจดีที่เข้ามาร่วมแจก ของอาหารเครื่องดื่มขนมให้กับเด็กๆนะคะเดี๋ยวเรามาพูดคุยกับผู้ปกครองระดับม หนึ่ง กันว่ามาแจกอะไรกันบ้างนะคะ
ค่ะ ก็ของวันนี้นะคะมหนึ่งเราจะมีพิซซ่านะคะ พิซซ่าอบสดเลยร้อนๆเลยค่ะ แล้วก็ที่เพิ่งหมดไปก็จะเป็นนักเก็ตเฟรนช์ฟรายไก่ป๊อป แล้วก็หมดไปแล้วก่อนพวกเลยตอนแรกก็คือซูชิค่ะ ซูชิอร่อยอร่อยชิมไม่เร่งเลย
หลายๆอย่างปีนี้เป็นปีแรกที่มา
ถูกต้อง
ดูแล้วจากการที่ตอบรับจากเด็กๆในปีนี้ปีหน้าเราจะราอย่างนี้อีกไหม
ต้องจัดเต็มกว่านี้ค่ะ ต้องจัดเต็มกว่านี้เอาให้แน่นกว่านี้เลยค่ะ
นี่คือการที่ได้รับการยืนยันจากระดับม หนึ่ง เพื่อมาเป็นผู้ใหญ่ใจดีในปีหน้าขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีมากๆค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
How do you get it out?
เด็กๆคะลูก
อันนี้คือไอติมหลอดค่ะ
เป็นยังไงมันอร่อยหรือไม่อร่อยเนี่ย
อร่อยมากค่ะ
อร่อยมากสักอันหนึ่งดีไหม ดึงโชว์ต้องดึงโชว์นะคะ เป็นอย่างนี้นะคะต่อแก้วไปด้วยนะคะอย่างนี้นะคะ โอ้โหรสมากอ่ะ วันนี้เรามีผู้ใหญ่ใจดีนะคะร่วมกับเครือข่ายผู้ปกครองนะคะระดับม สอง นี้ไม่แพ้กันนะคะเรียนเชิญบริษัทเข้ามาร่วมด้วยนะคะบริษัทไทยรัฐคอนซูเมอร์นะคะบริษัท เอส วี เอส นะคะ Supply and Service นะคะแล้วก็บริษัท เอ็ม ไอ บี นะคะสองหนึ่งหนึ่งจำกัดนะคะร่วมสนับสนุนอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูในซุ้มต่างๆว่ามีอะไรกันบ้างเดี๋ยวเราเข้าไปดูม สอง กันเลยค่ะและนี่ก็มาถึงซุ้มของระดับม สอง นะคะที่เราบอกว่าเป็นผู้ใหญ่ใจดีที่เข้ามาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในวันนี้นะคะเราจะมาพูดคุยกับระดับม สอง โดยตรงว่ามีอะไรบ้างที่เข้ามาเป็นการแจกให้กับเด็กๆค่ะ
ได้ค่ะ ระดับม สอง เราปีนี้นะคะ ก็จะมีอาหารหลากหลายเลย ไม่ว่าจะเป็นข้าวหน้าไก่เทริยากินะคะเอ่อคิมบับแรปไก่ ขนมหวานก็จะมีพวกโดนัทนะคะ แล้วก็จะมีเอ่อ เค้กเค้กช็อกโกแลตหน้านิ่มนะคะ หลักๆจะเป็นแบบนี้ค่ะ
ได้เลย เป็นยังไงบ้างกับการแจกกับเด็กๆไปในปีนี้ค่ะ
โอ้โห สนุกเมามันมากค่ะ เด็กๆมาแล้วมาอีกเลยค่ะ
ปีหน้าต้องมีแบบนี้อีกไหมคะ
อ๋อ ยินดีเลยค่ะ ยินดีค่ะ สนุกสนานค่ะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีระดับมสองมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณ
เดี๋ยวเราไปดูกับเครือข่ายผู้ปกครองระดับมสามกันนะคะ ว่าจะมีอาหารอะไรและบริษัทอะไรเข้ามาร่วมกันบ้างนะคะ อาหารที่เข้ามาร่วมในวันนี้นะคะ ข้าวแซลมอนเทริยากินะคะ สปาเกตตี้โรเซ่ไก่กรอบนะคะ ข้าวไก่ทอดทงคัตสึนะคะ mac and cheese นะคะ ชิฟฟ่อนบราวนี่คอฟเฟิลแล้วก็ไอศครีมไผ่ทองนะคะ และร่วมด้วยกับบริษัทอัคราสนับสนุนไข่ตุ๋นญี่ปุ่นเนื้อนุ่มเด้งนะคะ แล้วก็รวมทั้งป๊อปคอร์นไม่มาจากเพจส่งต่อความดีนะคะ เดี๋ยววันนี้มาทำอะไรให้กับเด็กๆคะ
วันนี้เรานำน้ำหวานนะคะ แล้วก็มีไอศครีมนะคะ มาแจกเด็กๆในงาน มหกรรมกีฬาสีนิโลบลของเราค่ะ
ค่ะ ค่ะ แล้วมีอะไรอีกอ่ะเดี๋ยวเรามาดูทางนี้ มี มีคุณแม่คะ วันนี้มาแจกอะไรให้กับเด็กๆคะเนี่ย
น้ำค่ะมี
น้ำอะไรคะเนี่ย
มีน้ำเผือกค่ะ นมชมพู ชาเขียวกับชาไทยหมดแล้วค่ะ
อ๋อ มีน้ำนะคะ นี่ค่ะ มาจากที่ไหนอย่างไรคะ
อันนี้เป็นรุ่นพี่บดินทร์ค่ะ ก็อยากทำโปรเจกต์ส่งต่อความดีอย่างเงี้ยค่ะ ถ้ามีออกโรงทานที่ไหนก็เรียกเชิญได้ค่ะ ออกทั่วกรุงเทพเลย
อ๋อขอบ
ไม่คิดค่าใช้จ่ายเราทำบุญเพื่อที่ว่า อนาคตของชาติจะได้ช่วยกันทำความดีต่อไป
อ๋อ
นิดๆหน่อยๆ
เป็นหนึ่งในสิ่งที่ส่งต่อความดี วันนี้เลยมาส่งต่อความดีให้ลูกบดินทร์นะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ นะคะ ระดับม สี่ ของเราก็มีร่วมด้วยนะคะ ร่วมกับบริษัทอาหารยอดคุณนะคะ ขนมขบเคี้ยวนะคะ น้ำดื่มเซเป้นะคะ บริษัทเมเจอร์ซีนีเพล็กกรุ๊ปนะคะ ซุ้มอาหาร ซุ้มกาแฟสดของพ่อวีนะคะ มาจากม สี่ทับสิบเอ็ด นะคะ มาม่าเกาหลี มีไก่ฉีก ไก่ทอดข้าวเหนียว มีฮาลาลด้วยนะคะ แล้วก็เนื้อทอดนะคะ ลูกชิ้นทอด เจลลี่บีบ ขนมหวานเซเป้ ข้าวเหนียวหมูปิ้งบราวนี่ ทัสไข่ แล้วก็ยำปลาดุกฟูนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูบรรยากาศในซุ้มกันค่ะว่าผู้ปกครองเข้ามาร่วมในครั้งนี้มีอะไรกันบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ นี่นะคะ เราเข้ามาอยู่กับผู้ปกครองระดับม สี่ เรียบร้อยแล้วค่ะ วันนี้เขามาทำอะไรให้กับเด็กๆนะคะ เป็นผู้ใหญ่ใจดีมาแจกอะไรกันบ้าง เดี๋ยวขออนุญาตพูดคุยนิดนึงคืออะไรคะวันนี้ ถือขึ้นมาเลย
อันนี้เป็นจากสปอนเซอร์นะคะ ก็คือน้ำ Beauty Drink ค่ะ ดรพงศ์ค่ะ สปอนเซอร์โดยมสี่ทับสามนะคะ แล้วก็สี่ทับสิบสี่ค่ะ
เอาไปทำอะไรคะ
เอาไว้ดื่มค่ะดื่มวันนี้สวยเลยค่ะ
ดื่มอะไร เหรอคะนั้นต้องขอลองแล้วค่ะ
อ่ะลองเลยค่ะลองเลยค่ะ เดี๋ยวแกะให้นะคะ แกะค่ะ
อ่ะเดี๋ยวมีอะไรอีกบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะตอนนี้นะคะแม่แม่ทำอะไรกันคะตรงนี้
แซนด์วิชแม่แม่
แซนด์วิชโล
แซนด์วิชโล แซนด์วิชโลค่ะ
แซนด์วิชโลค่ะ
แซนด์วิชโลน้ำสลัดนะคะ อันนี้อร่อยค่ะ ได้นี่รอบบ่ายนะคะ เดี๋ยวเรากำลังทำอยู่
อ่าตรงนี้แจกอะไรกันคะเนี่ย
อันนี้อันนี้อันนี้เป็นทาร์ตไข่ครับ อันนี้เป็นกระเป๋าออมสินออมสินของมมห้ามาให้ใช่ครับมห้าสปอนเซอร์มห้าอันนี้มสี่
อ๋อมา มาช่วยแจก อ๋อ อ๋อหมอสี่
อันอันนี้สปอนเซอร์จากมสี่ครับ
อ๋ออันนี้คืออะไรคะอันนี้คืออะไรคะ
ใช่ อันนี้ขนมขบเคี้ยวครับขนมขบเคี้ยวของมสี่
อ๋อขนมเค้ก
จากบริษัท เอ่อ เอ่ออาหารจากคุณครับใช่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 
อ๋อ
ทาร์ตไข่ทาร์ตไข่จากคุณพ่อบาส
ทาร์ต
และนี่ล่ะคะ
ทาร์ตไข่อันนี้บราวนี่จากสี่ทับหกนะคะ
อ่าโอเค
เอา
ผู้ปกครองเราใจดีค่ะ
เปิดเปิด
แจกแจกไม่อั้นเลยค่ะ
ได้ครับ
นี่เลยค่ะ นี่เลยค่ะ นี่ค่ะนะคะสี่แล้วก็มี
อ่าโอเคครับครับ ครับ
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีระดับม
ครับ ครับ
สี่ มากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
แต่เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูระดับของม ห้า กันนะคะว่าระดับนี้สนับสนุนอะไรกันบ้างนะคะ ระดับสนุนราเมงนะคะเกี๊ยวซ่าข้าวไข่ข้นกุ้งกระเทียมคั่วพริกเกลือนะคะเซลมอนปูอัด หมูผัดซอสเกาหลีสตรอเบอรี่โยเกิร์ตและไอศครีมเอเต้นะคะซึ่งสปอนเซอร์ที่มาจากบริษัทที่ร่วมด้วยก็คือสายไหมคุณใหญ่กัลยาณีกระปุกออมสินมาจากธนาคารออมสินแล้วก็มีห้องพักฟรีจากโรงแรมท่าวินทาห้าห้องด้วยนะคะปีนี้และนี่นะคะเราก็อยู่กับเครือข่ายม ห้า แล้วเราเข้าไปดูกันแล้วว่าจะมีอะไรมาเริ่มต้นนะคะมีอะไรกันบ้างเดี๋ยวเราขออนุญาตนี่คืออะไรคะวันนี้มาแจกอะไรคะ
ข้าวปลาแกะค่ะ
ข้าวปลาแกะนะคะมีข้าวปลาแกะด้วยแล้วนี่อะไรคะ
ไอศครีมค่ะ
ไอศครีมอะไรบ้างเนี่ย
โอ้โหหลายรสเลยค่ะ อันนี้ร้อยแปดพันเก้าเลยค่ะ
ร้อยแปดพันเก้าแล้วนี่อะไรอีกแล้วนี่อะไรอีก
yes ข้าวเหนียวหมูทอดค่ะ
ข้าวเหนียวหมูทอดนะคะแล้วนี่ก็
ข้าวปลานิลแกะครับ
ข้าวปลานิลแกะกับข้าวปลาแกะมันคืออันเดียวกันไหมเนาะ
ไม่ค่ะคนละยี่ห้อ
คนละยี่ห้ออ๋อ
มีปลาแซลมอนด้วยค่ะ
และอันนี้อันนี้นะคะขออนุญาตนะคะ
สตรอเบอรี่โยเกิร์ตค่ะ
สตรอเบอรี่โยเกิร์ตเลิศมาก
ช่ำ
ช่ำๆเดี๋ยวมาขอกินด้วยนะ
อันนี้จากรอย
ๆอร่อยอ่ะ
แจกรอยยิ้มนะคะและนี่คือโฉมหน้าผู้ใหญ่ใจดีระดับม ห้า นะคะที่เข้ามาร่วมเป็นส่วนหนึ่งให้กับเด็กๆในปีนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูผู้ใหญ่ใจดีระดับม หก กันนะคะ ว่าปีนี้สนับสนุนอะไรกันมาบ้าง เริ่มต้นที่มีบะหมี่หมูแดงนะคะแฮมเบอร์เกอร์ไก่ป๊อปนักเก็ตชีสบอลนะคะไส้กรอกหวานเย็นเฉาก๊วยนะคะ รวมทั้งปีนี้นะคะ ก็เรียนเชิญบริษัทเข้ามามีส่วนร่วมด้วยก็คือบริษัทชบานะคะ สนับสนุนน้ำผลไม้ลิ้นจี่นะคะ บริษัทนำเช่านะคะ สนับสนุนขนมกรอบชินไมนะคะ บริษัทโรงงานแม่รวยนะคะ สนับสนุนน้ำเชื่อมไซรัปสดานะคะ ซึ่งปีนี้ก็มาเหมือนกันปีที่แล้วก็มามาหลายปีแล้วค่ะ ขอบคุณเดี๋ยวเราไปดูกันว่าในซุ้มระดับม หก นี้นะคะ มีอะไรบ้างที่ บรรยากาศแบบไหนไปดูด้วยกันเลยค่ะ และเราก็เข้ามาอยู่ในซุ้มของระดับม หก เรียบร้อยแล้ว และอย่างแรกที่เราเห็นแจกอะไรคะวันนี้
ชาโซดาค่ะ
ชาโซดาอะไร
รสเมลอนกับรสพีชค่ะ
เมลอนกับรส
พีช
พีชโอนะคะ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ
อร่อยอร่อยค่ะ
เดี๋ยวเราจะมาลองว่าอร่อยยังไงนะคะ และนี่ค่ะ เราเห็นผู้ใหญ่ใจดีอีกหนึ่งท่านในระดับม หก แจกอะไรคะ
ชินไมค่ะ
ชินไม้นะคะ
ค่ะ
ค่ะโอ้ เด็กๆได้รับ
เด็กๆได้รับครบถ้วนค่ะ มีโกแก่ด้วยใช่ค่ะ
โกแก่ด้วยนะคะ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีค่ะ เราเห็นผู้ใหญ่อีกท่านหนึ่งนะ เดินแจกอย่างสนุกสนานเลยค่ะ มีแจกอะไรคะวันนี้
ครับ อันนี้ก็เป็นน้ำนะครับ ชาโซดานะครับ เป็นรสพีชกับรสเมลอนนะครับ เดี๋ยวให้ดูมีสองกลิ่น
ค่ะ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีสีสันเข้ากับปีนี้มากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ มีอะไรอีกคะเนี่ยตรงนี้
เฉาก๊วยเกรดสี่ค่ะ
อะไรคะอะไรคะมีอะไรบ้าง
เฉาก๊วยค่ะ ลูกชิดนะคะ วุ้นมะพร้าวแล้วก็มันเชื่อมค่ะ
เหรอคะอร่อยแค่ไหนเนี่ย
ค่ะ อร่อยทุกเม็ดเด็ดทุกคำค่ะ
นั่นไงเราว่าแล้วม หก ของเราไม่เคยยอมแพ้ใครขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีจากระดับม หก ค่ะ